สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำวันที่ 1-15 ธันวาคมค่ะ 2566 ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ ความรักของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณนะคะได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ The Sun แล้วก็ได้ไพ่อัศวินไม้เท้า จะมีเรื่องดีๆ เรื่องโชคดีนะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือตอนนี้ถ้าคุณมีความรักครั้งใหม่ที่สดใสมากๆ หัวใจเป็นสีชมพูเนี่ย ดูเหมือนพลังงานของคุณเนี่ยจะร่าเริงแจ่มใสนะคะ ใครที่อกหักผิดหวังเสียใจ ใครที่เป็นโสดมาเนี่ย เชื่อว่าตอนนี้พลังงานของคุณเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้เจอ แน่นอนค่ะ คุณจะได้เจอพลังงานของเด็กน้อยที่สดใส น่ารักนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจ ทำให้คุณมีความสนุกสนานนะคะ รื่นเริง สดชื่นในชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือถ้าใครได้เริ่มต้นแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบได้เจอกัน แล้วก็อาจจะไปท่องเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวไป adventure ไปไม่รู้มันเป็นเรื่องราวของความสนุกสนานของชีวิตนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำอาจจะมีชาวธาตุไฟเนาะเข้ามาในชีวิตของคุณโอเคนะเราพูดไปแล้วเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ไปดูกันนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun น่ะ The Sun มันหมายถึงความโชคดี หมายถึงรักที่ชื่นมื่น หรือหมายถึงคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ก็ได้สำหรับคนที่เป็นคนโสด การได้เริ่มต้นความรักที่ดี ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้คะ คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญ Page of Wands Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ 5 ดาบ Page of Swords Temperance ไพ่ Love นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีธนูหรือราศีมิถุนนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ The High Priestess ไพ่ The Fool แล้วก็จะได้ไพ่3ไม้เท้า ได้ไพ่ Hermit คุณอาจจะเจอกับชาวราศีกันก็ได้นะคะ ค่ะ ขอปรับหน้ากล้องนิดนึงนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะ คือจริงๆต้องบอกว่าเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ ถ้าคุณไม่เจอกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่อายุมากกว่าไปเลย มันเหมือนกับว่าได้เจอรักต่างวัย คุณอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อย ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูหรือธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แต่อาจจะได้เจอรุ่นราวคราวเดียวกันในราศีธนู หรือจะเป็นราศีมิถุน หรืออาจจะได้เจอคนที่อายุมากกว่านะคะ ในพลังงานของราศีกัน ก็เป็นไปได้เช่นกัน คือเชื่อนะคะว่าใน2สัปดาห์นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยดูเหมือนกับว่านะคะคุณจะมีเรียกว่ามีทิศทางการเริ่มต้นชีวิตรักอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนกับว่า บางครั้งคุณอาจจะอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าขอให้คุณเนี่ยได้พบเจอกับความรัก ให้สมหวังดังที่คุณปรารถนาที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอกับ คือเป็นในเรื่องของความพยายามแต่มันก็ไม่ได้นะคะไม่ได้สมความปรารถนาบางครั้งเจอคนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย ก็แบบเหมือนกับมาเล่นๆมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าที่จะเข้ามาหลอกลวงหรอกนะแต่เหมือนกับว่า ไม่จริงใจอ่ะเข้ามาเล่นๆเข้ามาโฉบเฉี่ยวให้คุณใจฟูๆเล่นๆแล้วก็หายไปให้คุณรู้สึกเหมือน ใจมันแบบ พอใจมันเริ่มจะฟูๆมีความรักอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จากคุณไปในทำนองนี้นะมาทำให้รักประเดี๋ยวประดาวแล้วก็จากไปนะแต่ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอแบบนั้นแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยเขา บุคคลเหล่านี้เข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ บางครั้งคุณก็อาจจะขออธิษฐานนะคะขอพรขอให้คุณได้เจอกับทางออกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ใน2สัปดาห์นี้นะคะ โชคชะตาความรักของคุณเนี่ยก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปคุณจะได้เจอคนที่คุณจะได้เจอเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าใน หรือ อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆมันเป็นอะไรที่ตรงกันนะคะเคมีตรงกันรักกันเข้าอกเข้าใจกันคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้พบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงแล้ว ทีนี้ทิศทางความรักในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปคุณจะรู้สึกศรัทธาในความรักมากขึ้นสุดท้ายแล้วก็ได้เจอคนที่เข้ากันได้จริงๆรักกันจริงๆสักทีหนึ่ง สิ่งที่คุณขอนั้นก็เป็นความจริงนะประมาณนี้เนาะมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะที่จะเกิดขึ้นใน2สัปดาห์นี้และอีกเรื่องหนึ่งนะคะไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยใครที่อยู่ในสถานการณ์ความรักที่บางทีเนี่ยอาจจะคบกันมานานแล้วแต่ว่า ไม่ได้รับความชัดเจนสักทีหนึ่ง สถานะถูกปิดบังซ่อนเร้นสถานะไม่เปิดเผยแต่ มีความเข้าอกเข้าใจกันดีอยู่นะมีความรักมีความเข้าอกเข้าใจกันดีอยู่แล้วก็รอเวลาก็เป็นไปได้นะว่าใน2สัปดาห์นี้ คุณหรือเขาอาจจะเคลียร์อะไรบางอย่างในชีวิตได้แล้วก็ มันเหมือนเป็นเดอะซันนะมันเหมือนคุณจะได้รับข่าวดี รับความโชคดีทำให้ชีวิตคุณของคุณนะคะชีวิตรักของคุณน่ะมีชีวิตชีวามีความกระปรี้กระเป๋ามีความสดชื่น นะได้ดั่งใจนะ2สัปดาห์นี้คือมันดีมากนะไพ่ The Fool เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะในทิศทางของความรักคนที่คุณปรารถนาคนที่คุณรอคอยเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันพอมันมีภาพชัดเจนขึ้นแต่ในอนาคตอาจจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางยังไงแต่ในปัจจุบันเนี่ยขอให้เราทั้งสองคนระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเดินกันไปในแบบในทิศทางที่มันชัดเจนว่าตอนนี้เรามีกันและกันนะประมาณนี้นะคะหรือรักนี้กำลังสดใสกำลังจะเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่อนาคตอันนี้ก็ไม่รู้ก็เป็นเรื่องของอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ในเรื่องของสามไม้เท้าบางคู่นะคะใน2สัปดาห์นี้บางคู่เนี่ยอาจจะบางทีเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกันมีเกณฑ์นะที่เขาคนนั้นจะติดต่อสื่อสารมาแล้วก็อาจจะบอกว่าช่วงวันที่1ถึง15ธันวาคมเนี้ยอาจจะมี plan เดินทางมาพบมาเจอกันก็ได้มันมีพลังงานของการรอคอยซึ่งกันและกันซึ่งเป็น energy ที่ดีมากๆที่คุณจะได้สมหวัง บางสิ่งบางอย่างที่มัน การรอคอยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือบางคนก็อาจจะโสดมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าคุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตของคุณชีวิตรักนั่นแหละนะคะ เริ่มต้นถึงความชัดเจนทิศทางการเป็นไปอนาคตจะเป็นยังไงมันอาจจะมีอะไรที่แบบคุยกันมากขึ้นชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้น ไพ่ The Hermit เนี่ยถ้าคุณคบหากับคนที่อายุมากกว่าคุณเนี่ยแต่ก็มองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่น่ารักนะเป็นคน เขาเรียกว่ารูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่รักแล้วก็ดูแลตัวเองนะอาจจะอายุเยอะแต่ก็ดูหน้าเด็กแล้วก็อาจจะมีอาชีพการงานที่มั่นคงเป็นระดับครูบาอาจารย์เป็นระดับด็อกเตอร์หรืออาจจะเป็นคุณหมอเป็นนักวิชาการหรือคุณอาจจะได้แฟนเป็นหมอดูก็ได้นะคะในทำนองนี้เนาะคือคนนี้เป็นคนที่ รักษา รูปร่างหน้าตารักษาหุ่นดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยถึงจะอายุมากกว่าคุณหรือต่างวัยกับคุณมากๆเนี่ยแต่เขาดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะ2สัปดาห์นี้ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำเนี่ยมัน ความรักเนี่ยมันจะเป็นความรักที่ ทำให้คุณรู้สึกว่า มี plan มีเป้าหมายร่วมกัน นะได้ไพ่ The Sun คือดีแหละอ่ะขอดูเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ กับเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำ ได้ไพ่ Awakening นะคะโชคชะตาของคุณเนี่ยมันมาถึงจุดที่คุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างซึ่งมองว่าเป็นการรับรู้ที่ดีเป็นข่าวดีของคุณในชีวิตไม่รู้คุณรอคอยอะไรอยู่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคุณคาดหวังอะไรกับความรักคุณรอคอยให้ความรักของคุณสมหวังในแบบไหนลักษณะยังไง บางคนเพิ่งเริ่มต้นที่จะคบหากัน ก็อาจจะอธิษฐานว่าขอให้เขาคนนี้คบกับคุณไปได้นานๆ เป็นคู่ชีวิตกัน หรือมีอะไรที่มันชัดเจน คุณก็จะได้ในสิ่งนั้นนะคะ รักที่อยู่ห่างไกลกัน ปรารถนาที่จะได้พบได้เจอกันเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมาหาคุณอะไรก็ได้ที่คุณ อธิษฐานที่คุณรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นไปในแบบที่คุณปรารถนา คุณจะได้สิ่งนั้นนะ เป็นไพ่ของ คำว่า มันเหมือนกับ ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับการตื่นอะการได้ตื่นรู้ได้รับรู้ สิ่งดีๆเนาะมันโยงกับไพ่เดอะซันมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ Four of Cups ได้ไพ่ Six of Wands นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก ได้ราชินีถ้วย แล้วก็ได้อัศวินถ้วยนะคะ ดูเหมือนกับว่าใน2สัปดาห์นี้ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร ไม่ว่าคุณจะ ต้องการสิ่งใดนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลย เป้าหมายความคิด หรืออะไรที่มองหาร่วมกันเนี่ยมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ได้มีเรื่องของความขัดแย้งกันเลยนะใน2สัปดาห์นี้ เธอคิดยังไงก็เอาอย่างนั้นตามกันเลยเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยจริงๆ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยดูเหมือนกับว่า ถ้าคุณกังวลใจว่าคนที่คุณคบหาอยู่ในตอนนี้เขามีตัวเลือกไหม ระหว่างที่บางทีอยู่ห่างไกลกันไม่ได้คุยกันเนี่ยเขาคุยกับคนอื่นไหมก็มองว่าคนคนนี้คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองก็ได้นะก็มองว่าคนคนนี้ก็ไม่ได้สนใจใครนะคะความปรารถนาความมุ่งมั่นของคนคนนี้ที่คุณคบหาอยู่เนี่ยคือเป้าหมายของเขาเนี่ยคือการเดินทางมาพบมาเจอคุณคุณในความรู้สึกของเขานะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่แบบเขาเชื่อใจคุณได้อย่าง 100% เลยเขาสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนถึงความน่ารักนะคะถึงความแบบ มันเหมือนกับว่า เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ดีอะนะคะมีน้ำใจนะคะเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ดีในตัวของคุณเพราะฉะนั้นในทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันดูเหมือนไม่มีอะไรขัดแย้งเลย ยิ่งคุณได้ไพ่เดอะซันเนี่ยต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคนที่คุณเลือกคบอยู่ในตอนนี้ มองได้ว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยนะคะ ขอเพิ่มเติมอีกสัก5ใบให้กับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Swords ไปไหนไปด้วยกันนะเนี่ย 9ไม้เท้า ได้ไพ่ The Devil นะคะ แล้วก็ได้ไพ่3เหรียญ โอ้ King of Cups นะคะ โอเคค่ะ มันเหมือนกับว่าในช่วง2สัปดาห์นี้คุณจะได้พบเจอกับคนรักของคุณนะ เป็น energy ที่ดีมากๆเลย ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย บางทีมันอาจจะมีบ้างนะในเรื่องของอุปสรรคปัญหาระยะทางไกลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ย น่าจะ ใช้เวลาช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคลี่คลายปัญหาของมันเนี่ยได้จบละ แล้วตอนนี้เขาก็มุ่งหน้ามาหาคุณแล้วดูเหมือนกับว่าใน2สัปดาห์นี้คุณกับเขาจะได้เจอกันนะ มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว มีโอกาสได้ไปดินเนอร์หรือไปไหนก็ได้ที่แบบทำให้ชีวิตของคุณทั้งสองคนเนี่ยได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะดูเหนื่อย อาจจะดูเหมือนมันมีปัญหาหรือมีอุปสรรค แต่ก็ถ้าตราบใดที่คุณและเขานั้นมีหัวใจที่รักกันนะคะ จริงๆคนคนนี้ยอมเหนื่อยนะ ยอมเหนื่อย ยอมฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อคุณ นั่นแปลว่าเขาคนนี้เนี่ย มีใจให้คุณเต็ม 100% แล้วก็รักคุณมากๆด้วย ต่อให้มีอุปสรรคหรือปัญหาอะไร เขาก็พร้อมที่จะลุยเพื่อคุณ ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะคบอยู่กับชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรด้วย คือต้องบอกว่าความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีให้กับคุณอ่ะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณอ่ะเป็นโชคชะตารักของเขา ทำไมเขาถึงหลงไหลคุณ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยขาดคุณไม่ได้ จริงนะ เปรียบเสมือน ถ้าไปไหนเนี่ย ถ้าจะต้อง เรียกว่า ถ้าเปรียบเสมือนกรงนี้ <laughs> คือกรงขังอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจับคุณเนี่ยขังอยู่ในกรงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเขาจะไปไหน เขาก็อยากจะพาคุณไปกับเขาด้วย คือจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่อยากที่จะพลัดพรากจากคุณไป เขาหลงไหลในตัวของคุณมากๆ แต่จริงๆเขาคนนี้ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขามีกรงขังแล้วเขาสามารถขังคุณไว้ ไม่อยากให้คุณเนี่ย หลุดลอยไปจากชีวิตของเขาได้เลย แต่ก็เชื่อนะคะว่าเพื่อนชาวธาตุน้ำก็เต็มใจที่จะอยู่ในกรงของเขา เพราะดูเหมือนกับว่าเขาเองก็มีเสน่ห์ไม่ใช่น้อยนะคะ คุณเองก็น่าจะตกหลุมรักเขาเช่นกันนะ ในช่วง2สัปดาห์นี้คุณและเขาน่าจะมีการได้พูดไม่ว่าสมมุติว่าอาจจะบางคู่อาจจะได้เจอกัน และบางคู่อาจจะไม่ได้เจอกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือว่า จะมีการพูดมีการคุยมีการเจรจาในเรื่องของ การวางแผนในเรื่องของไม่รู้สิอาจจะเป็นในเรื่องของอนาคต แล้วแต่ว่า คุณกับคนของคุณเนี่ยคบกันมานานแค่ไหน แต่ถ้าเป็นเพิ่งคบกันใหม่ๆเนี่ยหัวใจมันก็ฟูเนาะแต่อาจจะพูดคุยอะไรกันที่มันเป็น สิ่งที่ดีงามสิ่งที่ดีงามเป็นความหวัง หรือการวางแผนอะไรแบบยาวๆก็พูดเนาะไม่มีเรื่องอะไรก็พูดไปให้ชีวิตรักมันมีความสุขอะแต่ถ้าใครที่คบกันมาสักพักสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยการวางแผนอนาคตที่จริงจังนะคะการทำธุรกิจ ถ้าอยู่ห่างไกลกันก็จะอยู่ที่ไหนทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันเป็นการวางแผนการประชุมเล็กๆของคุณทั้งสองคนนะคะ คนที่คุณคบอยู่เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าในช่วง2สัปดาห์นี้คุณจะได้รับความรู้สึกที่เขามีความรู้สึกดีๆมีความรักที่ยิ่งใหญ่มากนะคะที่จะสื่อสารให้คุณได้รู้คุณจะสัมผัสได้ถึงความจริงจังถึงความจริงใจถึงความปรารถนาที่เขาต้องการให้คุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่ครองเขาจริงๆคุณจะรู้สึกสบายอกสบายใจ2สัปดาห์นี้รู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณเนี่ย2สัปดาห์นี้มันเหมือนเป็น2สัปดาห์ที่ปลดล็อกนะคะปลดล็อกให้คุณรู้สึกสบายกายสบายใจแล้วก็มั่นใจในคนที่คุณรักว่าเขาเองก็รักคุณไม่น้อยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าแล้วก็มีเกณฑ์ที่ได้เจอกันด้วยค่ะนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน ถ้าไม่ได้เจอกันจริงๆก็จะมีเวลาว่างได้คุยกันแบบยาวๆนะคะเขาอาจจะเสร็จสิ้นภารกิจ แล้วก็ปรารถนาที่จะคุยกับคุณคิดถึงคุณมากมายนะคะก็ถือว่าเป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะสวัสดีค่ะ